สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube สวัสดี ทุกคน เอฟ ซี นะครับนันทวัน อ่ะ เดี๋ยวพาชมครับหน่วยของนันทวัน ดี ห้าห้าเก้า นะครับซุปเปอร์บิ๊กนันทวันนะครับผม อ่ะชมบรรยากาศก่อนนะครับผม บรรยากาศ วันนี้ทางทีมงานติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะ ให้ท่าน พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ไปไปดูเครื่องเสียงก่อนอันนี้ เอฟ ซี ก็มายืนดูนะมาชม นะครับผม สวัสดีครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะฮะ เตรียมความพร้อมแล้วครับสำหรับ power นะครับเตรียมความพร้อม ก็ดูนะครับตามนี้ ก็มีประดิษฐ์เจริญนะครับเทอร์โบ ห้าพันห้าร้อย นะครับสามแท่นเนาะ แล้วก็ ที สี่พัน เทอร์โบ สามแท่นชมครับ ตามนี้เลยนะครับผม เอ่อคลิปนี้ก็มาตามติดนันทวันนะฮะ หน่วยรถสิบล้อนะครับผมหน่วยรถสิบล้อ ดี ห้าห้าเก้า แอดมินกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ มาแน่นอนนะครับคืนนี้ ก็มาชมได้นะครับมาสนุกได้นะครับ ก็อยู่ที่บ้านสลินะครับ ตำบลหนองบัวนะครับผมอำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็เย็นแล้วนะครับผมตะวันตกดินแล้ว แม่ค้าแม่ขาย ก็เตรียมความพร้อมที่จะขายคืนนี้นะครับ เพื่อจะ ต้อนรับ ขาเด่นนะฮะ เสียงกลาง กลางแหลมขึ้นแล้ว กลางแหลมนะครับแปดใบนะฮะ ก็บนสุดก็เป็นแหลมนะครับผม อ้าวโอเคโอเค <laughs> ดึงเอง โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> เอ๋คำว่าสบายดีมาก ตู้เบสสวยๆนะครับตู้เบสใหญ่มากเลยนะครับ สิบหกใบนะครับสิบหกใบ จอยี่สิบสี่เมตรนะครับนันทวันหน่วย D ห้าห้าเก้าฮะ จอยี่สิบสี่เมตร ต่อยังไม่เสร็จนะครับทีมงาน ทีมงานช่างไฟนะครับ ต่อไฟ ยังใช้เวลาอยู่นะครับ กำลังติดตั้งเสียงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เอาไปยังยัง
ไปแล้ว ไฟบีมนะครับ ก็ส่องบน นั่งร้านครับทุกแขวน ก็งานคืนนี้เป็นงาน ฌาปนกิจนะครับ ก็ได้ติดต่อหน่วยของ D ห้าห้าเก้า มาเสนอฉายมาจัดฉายคืนนี้นะครับนันทวันภาพยนตร์ ไฟหน้าตู้นะครับ นี่ก็ไฟหน้าจอ สวยๆนะครับ ไปดูกลางคืนสีสันแสงสีนะ ว่าจะเป็นยังไงฮะ คืนนี้ชมแน่นอนชมได้เลย ตรวจสอบไฟครับ อันไหนติดอันไหนไม่ติดก็กำลังตรวจสอบ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายขึ้น ขึ้นแล้วเกือบหมดแล้วครับอันนี้เหลือฝั่งขวา เสียงกลางฝั่งขวากำลังขึ้นยังครับผม อ๋อยังไม่เสร็จนะครับ ทีมงานก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูร้านค้าสักหน่อยนะฮะ ร้านค้านะครับข้างทาง เตรียมความพร้อม กับพี่น้องที่มาซื้อมากินนะครับก็หลายร้านอยู่นะครับผม อยู่บนนี้ อ๋อไฟสี สีสวยมากนะ ยังไม่เสร็จนะครับ เอาเตรียมแล้วเตรียมแล้ว <laughs> เตรียมแล้วเตรียมแล้วจัดเลยจัดเลย
จัดไป
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องก็ออกมาซื้อแหละ สไลเดอร์สไลเดอร์ <laughs> ความสนุกสนานของเด็กๆนะครับสไลเดอร์ ยังครับยัง ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้ พี่น้อง เอฟ ซี นันทวันได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ